ไอการแต่งตั้งเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนี่แม่งก็ชัดเจนอยู่แล้ว ทุกอย่างชัดเจนมันจะอ้างว่ามันโดนปลดโดนอะไรต่างๆถ้ามันมีการปลดจริงทำไมวันนี้เจ๋งดอกจิกไม่เอามาแถลงข่าวล่ะก็แสดงมันไม่มีการปลด นะครับมันยังคงเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเหมือนเดิมสถานีโทรทัศน์หลายช่องช่อง PPTV เขาก็เอาภาพนายเจ๋งดอกจิกไปประชุมกันมาที่การที่สภาผู้แทนราษฎรมันก็ยังมีตำแหน่งเลยครับเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ย นะแล้วมันบอกว่ามันแค่เอาภาพมาถ่าย act art smart dog อะไรมันน่ะ มันไม่ใช่การทำงานในสภาผู้แทนราษฎรมันไม่ใช่การเล่นตลกนะเจ๋งดอกจิกนะคุณคิดว่าเป็นการเล่นตลกหรือยังไงครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะจะบอกว่าเนี่ยผมโดนปลดแล้วแต่ผมชอบเข้าไป act นั้นในทำเนียบ นะผมมีบัตรเข้าทำเนียบเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่รู้ก็คิดยังไม่รู้ว่าผมโดนปลด นะครับแล้วก็ไปประชุมกันมาที่การก็เหมือนกันเจ้าหน้าที่เข้าใจผิดนะก็เอาป้ายมาติดไว้ว่าผมเป็นเจ้าพนักงาน นะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่อะไรต่างนะและคุณก็โพสต์เองแสดงให้เห็นว่าคุณแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานตลอดเวลาก็แสดงว่าคุณยังไม่โดนปลดและตอนนี้ตำรวจก็ตามที่พีรพันธ์หัวหน้าพรรค รวมไทยสร้างชาติรองนายกที่แต่งตั้งคุณว่าเมื่อไหร่จะเอาคำสั่งปลดมาส่งให้ตำรวจเสียที ผมเชื่อว่าไม่มีคำสั่งปลดหรอก นะนักการเมืองไม่ว่าใครก็ไม่สามารถช่วยคุณได้นะครับคุณเจ๋งผมมองว่าคุณก็เป็นเจ้าพนักงานเพราะถ้าคุณไม่เป็นเจ้าพนักงานคุณจะเข้าทำเนียบรัฐบาลได้ยังไงทำเนียบรัฐบาล ไม่ใช่ห้องน้ำสาธารณะใครๆก็เข้าได้ นะจะเข้าทำเนียบได้แม้กระทั่งนักข่าวยังต้องผ่านการตรวจ ต้องผ่านการตรวจมีบัตรอนุญาตอยู่ดีๆจะเข้าทำเนียบได้ยังไงผมยังเข้าทำเนียบไม่ได้เลย นะครับทำเนียบรัฐบาลเป็นที่อยู่ของนายกเป็นที่อยู่ของคณะรัฐมนตรีนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ใกล้ชิดนักการเมืองคุณจะเข้าทำเนียบได้อย่างไรล่ะครับ นะมันฟังไม่ขึ้นหรอกครับว่าคุณโดนปลดแล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจบแล้วครับคุณ นะคุณเจ๋งนะผมว่าคุณลำบากในการสู้คดีคุณรับสารภาพจะดีกว่าไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องไปข่มขู่อะไรใครไม่มีใครก็กลัวคุณหรอก นะคุณเป็นบุคคลสาธารณะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เป็นนักการเมืองประชาชนเขาวิจารณ์ได้ถ้าพฤติกรรมของคุณต่างๆเนี่ยมันไม่สมเขาวิจารณ์ได้ศรีสุวรรณก็เหมือนกันวิจารณ์ได้เป็นบุคคลสาธารณะ นะครับก็จับไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เท่าไหร่ละ1 2 3 4 5 คนแล้วตำรวจรายงานว่าเดี๋ยวก็จะจับเพิ่มขึ้น อันนี้แค่วงแรกนะเดี๋ยวจะมีวง2วง3วง4เขาบอกว่ามีการตบทรัพย์อีกเป็นจำนวนมากพี่น้องครับเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับพี่น้องครับ นะผมดูแล้วพวกมันไม่น่ารอด นะไม่น่ารอด นะงานนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็อยู่ในความสนใจของประชาชนพรุ่งนี้ผมก็มีให้สัมภาษณ์แต่เช้าช่องวันจะมาสัมภาษณ์ประมาณ 10 โมงเช้าที่สำนักงานและช่วงเย็นๆ6 โมง 7 โมงก็จะมีช่อง อะไร Standard เรื่องอะไรต่างๆนะครับความจริงก็มีหลายช่องนะจริงๆไทยรัฐก็เชิญพรุ่งนี้แต่ปรากฏว่าผมไม่สะดวกงานการมันก็เยอะ นะครับเราก็มาวิเคราะห์เจาะลึกกันทางช่องทนายคลายทุกข์นี่แหละครับ นะทุกแพลตฟอร์มครับตรงไปตรงมานะครับผมมองเลยว่าคณะตบทรัพย์พวกนี้นะไม่น่ารอดครับถึงแม้ศาลยังไม่ตัดสินแต่ผมดูแล้วแม่งไม่น่ารอดพยานหลักฐานแม่งนั่น ไม่ต้องไปวันเที่ยวจะไปฟ้องร้องใครแล้วเอาตัวให้รอดก่อนนะครับเชื่อผม มานี่แม่งก็สาวไส้กันเองจบแล้ว นะนายโด้โม้ข่าวนะครับ ก็เป็นผู้สื่อข่าวอาชญากรรมใครอยากไปดูช่องกับช่องนายโด้โม้ข่าวทาง TikTok 2 ทุ่มนะ ครับโดนกี่ปีครับ เจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินก็ประหารชีวิตครับโทษประหารชีวิตครับ ประหารชีวิตส่วนใครที่ไปร่วมมือกันก็รับโทษ2 ใน 3ก็จำคุกตลอดชีวิตครับ จุกรูครับ นะครับ เนี่ยนายโด้นักข่าวบอกผมยังเข้าทำเนียบไม่ได้เลยนะครับมันไม่ใช่เข้าง่ายๆนะทำเนียบนะเพราะฉะนั้นจะแบบบอกผมโดนปลดแล้วเข้าไปแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกอะไรเนี่ยนะไม่ใช่เล่นตลกนะเจ๋ง นะครับมันจบแล้วครับ นะ นะครับ หวานเจี๊ยบครับโทษหนักจริงๆครับ ศรีสุวรรณหายไปไหนก็ไม่รู้แม่งไปไหนก็ไม่รู้ ศรีสุวรรณนี่ผมส่วนตัวผมมองฟังจากตำรวจแถลงข่าวแล้วผมคิดว่าศรีสุวรรณรอดยาก ต้องไปเอาเทวดามาว่าความเพราะอะไรมันมีหลักฐานมีทั้งเงินมีทั้งคลิปการสนทนาคลิปเสียงมันจบแล้วครับศรีสุวรรณก็มันจบแล้ว นะมันจบแล้วจากนักร้องตรวจสอบการทุจริตกลายเป็นนักตบทรัพย์ จบแล้วศรีสุวรรณ มันไม่มีโอกาสรอดนะครับ คิดอย่างไรกับเรืองไกรนะครับเรืองไกรก็เป็นนักร้องคนหนึ่ง นะครับเหมือนกับคุณศรีสุวรรณเหมือนกับหลายๆคน ดังนั้น มันก็เป็นหน้าที่ของเขานะจะเรียกว่าเป็นหน้าที่หรือเป็นอาชีพของเขาก็แล้วแต่ พอมีเคสอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในความสนใจของบ้านเมืองคนเหล่านี้ก็จะออกมา ร้องทุกข์ร้องเรียนก็เป็นเรื่องของคุณเรืองไกร นะครับเขาก็เป็นนักร้องอาชีพอยู่แล้ว นะเขาอยากจะร้องก็ร้องไป นะร้องไป นะครับ วิธีการร้องในคดีนี้ก็ไม่ยากเลยแค่ไปคัดคำพิพากษามาแล้วก็แนบเข้าไปแล้วก็ยื่นไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะแค่นั้นเองเพราะว่ากฎหมายก็บอกว่า นะ ถ้าพรรคการเมืองใดมีพฤติการในการล้มล้างการปกครอง ก็ต้องสั่งยุบพรรค ตัดสิทธิ์ นะ ทางการเมืองคณะกรรมการบริหารพรรคกฎหมายมันก็เขียนไว้แค่นี้ นะมันเขียนอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นเมื่อศาลสั่งแล้วนะครับ นะศาลสั่งแล้วนะครับว่า พรรคก้าวไกลและคุณพิธาเนี่ยมีพฤติกรรมในการล้มล้างการปกครองสั่งให้หยุดแล้ว เพราะฉะนั้นแค่คัดคำพิพากษาฉบับเดียวไปยื่นกกต.
นะกกต.ก็ นะอาจจะไม่ต้องรอคำชี้แจงจากพรรคก้าวไกลเลยรับสำเนาคำพิพากษาเสร็จแล้วยื่นเลยแล้วก็ตัดสินเลยก็ได้ นะครับ ไม่ต้องรอชี้แจงหรอกครับ นะครับ นะเพราะว่าแหละถือว่ามีความจำเป็นเร่งด่วน นะครับก็วันนี้สมมติเรืองไกรยื่นตอนเช้าบ่ายคัดคำพิพากษาได้พรุ่งนี้เช้ายื่นเลยก็ได้ครับ เพราะประเทศไทยเนี่ยมันทำงานอะไรรวดเร็วมากคดีการเมืองนะฮะ นะทำงานรวดเร็วเลยก็สามารถทำได้เลยครับ นะที่คุณเรืองไกรเข้าไปยื่นเนี่ยยื่นปุ๊บยื่นตอนเช้าบ่ายยื่นศาลรัฐธรรมนูญเลยก็ได้ นะครับอันนี้หลักเลยนะฮะ เพราะกฎหมายมันเขียนแค่ว่านะล้มล้างการปกครองพอล้มล้างการปกครองมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วจบแล้วศาลรัฐธรรมนูญตัดสินก็ จบแล้วถึงที่สุดจะไปอุทธรณ์ฎีกา ร้องแรกแหกกระเชออะไรก็ไม่ได้ นะแม้กระทั่งจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำพิพากษาก็ไม่ได้ นะเพราะว่าถ้ามีลักษณะเป็นการสอดเสียด ดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายก็ติดคุกอีก1 ปี นะเพราะเมื่อวานนี้ นะตุลาการตัดสินเสร็จแล้วก็เตือนไว้ใครอย่ามาวิจารณ์ศาล นะมีโทษจำคุก1 เดือนปรับ 50,000 ดังนั้นเนี่ยเมื่อคำพิพากษามันออกมาแล้วเรียบร้อยว่าล้มล้างการปกครอง ก็ถ่ายสำเนาเอกสารแล้วก็ยื่นตอนเช้านะเรืองไกรไปยื่นตอนเช้า นะตอนบ่ายกกต.ไปยื่น ศาลรัฐธรรมนูญเลยแล้ววันรุ่งขึ้นจะประชุมแล้วก็หรือภายใน7 วันแล้วก็สั่งยุบก้าวไกลเลยก็ทำได้ ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกท.เขาอยากทำหรือศาลรัฐธรรมนูญเขาอยากจะยุบเขาทำได้เลยครับมันไม่มีอะไรเลย นะครับไม่ต้องไปฟังเฟิงอะไรใครครับ นะ พรรคก้าวไกลหัวหน้าพรรคจะพูดจะอะไรต่างๆเขาจะไม่ฟังก็ได้เขามองว่ามันหลักฐานมันครบแล้วก็ทำได้ นะเพราะที่นี่ประเทศไทยมันทำได้ทุกอย่าง นะครับมันแล้วแต่ดุลพินิจเขา นะถ้าเขาอยากจะทำแบบเร่งรีบอย่างนี้เขาทำได้เลยยื่นเช้าบ่ายนะครับถ่ายเอกสารเสร็จแล้วไปยื่นเลยแล้วก็ขอเวลาสัก7 วันแล้วก็ตัดสินเลยก็ทำได้ครับ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญและกกต.มองว่า หลักฐานมันพอแล้วเพราะเขาวินิจฉัยชัดเจนแล้วนี่ครับ นะ อันนี้คือคำถามที่มีคนถามมาตะกี้นะครับถามมาเนี่ยผมตอบเลยตรงไปตรงมาในฐานะที่คนที่เรียนจบกฎหมายเนี่ย นะครับ มันทำได้เลยแต่เขาอยากจะทำอะไรเขาทำได้เลย นะ มันอยู่ที่ว่ากกต.เนี่ยเขาจะทำหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอากันขนาดไหนแต่ถ้าเขาจะทำก็ทำได้เลยครับ หรืออาจจะ เรียกพิธาก้าวไกลมา ส่งเอกสารประกอบสักหน่อยสัก7 วันก็ทำได้หรือเดือน2 เดือนก็ทำได้มันแล้วแต่ว่าเขาจะทำนะเพราะอำนาจมันอยู่ในมือของกกต.เขาสามารถใช้ดุลพินิจทำอะไรได้เต็มเหนียวเต็มที่นะเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับเข้ากันมาด้วยอันนี้ตรงไปตรงมาเลย นะครับ นะแต่ถ้าจะมองอีกด้านหนึ่ง ถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งมองว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งให้หยุดการกระทำสั่งให้หยุดหาเสียงเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไข มาตรา 112 เตือนไว้ก่อน อย่าไปยุ่งกับมาตรา 112 นะ อย่าไปยุ่งกับเด็กและเยาวชนนะอย่าไปรณรงค์นะอย่าไปหาเสียงนะอย่าประกันตัวนะ อย่าไปประกันตัวผู้ต้องหานะ เตือนไว้ก่อนนะหยุดนะสั่งให้หยุดแล้วนะ ถ้ามองในแง่นี้ มองว่าสั่งให้หยุดก็คือเตือนแล้วแจกใบเหลือง อันนี้กกต.อาจจะไม่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ นะ ถ้าตีความว่าศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดก็หมายถึงเตือนนะเตือนนะเตือนนะก้าวไกลพิธาอย่าไปยุ่งนะ อย่าไปแก้นะมาตรา 112 นะอย่าไปหาเสียงนะอย่าประกันตัวผู้ต้องหาคดี 112 นะ ถ้าเชื่อก็จบไปนะเป็นแค่คำเตือนเป็นแค่คำเตือน นะครับ ถ้ามองว่าเป็นแค่คำเตือนก็หมายความว่า นะ กกต.อาจจะมองว่าเอ้ยเขาแค่เตือนนะ เตือนให้หยุดซะถ้าหยุดแล้วก็แล้วไปแต่ถ้ายังไม่หยุดก็โอเคมีพฤติกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ ไปยื่นกกต.ก็ได้ถ้ามองแบบนี้ก็ได้อีกด้านหนึ่งก็แล้วแต่ว่าเขาจะมองเพราะอำนาจมันอยู่กับเขา